สวัสดีครับผม dui sharenell นะครับ และวันนี้เราอยู่ในเกม Line Ranger Raptor ดุดันไม่เกรงใจใครนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเอาใจสายเกลือซะส่วนใหญ่นะครับ คือผมเนี่ยก็จะรีวิว Ranger ที่มี skill เหมือนเจมมืดกับบอสแสงนะฮะ skill เปลี่ยนสภาพศัตรูครับผม ซึ่งบางคนอาจจะไม่รู้นะครับ นึกว่า เฮ้ยพี่ไอ้ skill เหล่านั้นอ่ะมันอยู่แค่พวกเจมมืดกับบอส ซี อี โอ เท่านั้นนะ อ่าเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับว่า สี่ตัวเนี่ยมันมี skill เปลี่ยนสภาพศัตรูอยู่ในตัวมันนะครับ เอาไว้ให้เสียวๆกัน มาดูที่ตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกเนี่ยก็คือบาวตัวตลกนะครับ ผมจะเลือกเป็นใช้เป็นร่าง ultra skill ของมัน skill แรกก็คือ สะท้อนความเสียหายเพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะ แล้วก็เพิ่มอัตราการใช้ทักษะด้วยนะครับ ส่วน skill โดดเด่นเนี่ยนี่ skill สองเปลี่ยนสภาพศัตรูและยกเลิกอมตะนะครับ อ่า มาดูตัวที่สองกันเลย ตัวที่มีชื่อว่าอลิสขาแดงนะครับ อลิสขาล็อกอะไรนั่นแหละ ตัวที่เราเปิดเจอบ่อยๆ ไอ้พวกตัวเจ็ดดาวอะนี่ ซึ่งมันก็มีนะครับ skill ที่สองของมัน เอ้ย skill แรก damage พิษ skill สองก็คือนี่ เปลี่ยนสภาพศัตรูเป็น เป็นทหารกงไพ่นะครับ ตัวต่อมานะครับ เท อ่า โคนี่เทพีสร้างสรรค์ร่าง ultra max นะครับ ตัวนี้เนี่ย skill ก็คือหนึ่ง stun สองจุดห้า วิ แล้วก็สองเนี่ย เปลี่ยนสภาพศัตรู ยี่สิบสี่ วินะครับ พูดไม่ผิด ยี่สิบสี่ วิ อ่าน skill นะ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณเลเวล ต่อมาตัวที่ห้า เอ้ย ตัวที่สี่ โคนี่หนูน้อยหมวกแดงนะ skill แรกของมันก็คือจะมีการ stun อ่า เป็นเวลา สอง วินาที ส่วน skill ที่สองเนี่ย เปลี่ยนสภาพศัตรูให้กลายเป็นเห็ดน้อยน่ารัก ห้า วินาทีนะครับ ไม่พูดมากทำเพลงนะครับ ผมจะไปทดสอบในด่าน สี่ร้อยแปด ตัวร้ายของเรานะครับ อ่า ตาแรกผมก็จะรอให้บอสมันออกมาก่อนนะครับ แล้วค่อยเลือกแซลลี่ ตาแรกผมจะรีวิวเป็นบอสตัวตลกก่อนนะครับ เราจะมาดูความแม่นของการเสกนะครับ อ่า skill แรกเป็นการ buff สะท้อน skill สองนี่ครับ โยนไป โอเค ยังไม่ติด เดี๋ยวเลือกอีกตัวก็ยังไม่โดนนะฮะ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามันจะเสกโดนไหม ปั้ง นี่โดนแล้วฮะ สามตัว damage ของตัวนี้ก็พอใช้ได้นะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสายไหวพริบแล้วก็มีพลังเวทที่ค่อนข้างที่จะสูง ผมก็เลยเอาคาถาเกียรติยศมาใส่เสริมพลังเวทให้มัน แล้วก็ให้มันเรียกเร็วๆนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ติดกันละนาวแล้วนะ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยให้ติดให้เห็นนะ เพราะว่าโดนปุ๊บแล้วก็ตายเลย เพราะ damage มันก็แรงเวอร์อยู่ ส่วนใหญ่ที่ติดก็จะเป็นพวกตัวเขียวนะฮะ ตัวขาวๆไอ้ตัวเล็กเนี่ยก็ อ้าว ทำไมไม่ตายวะ เออ เอาเป็นว่ามันก็แรงพอที่จะฆ่าลูกกระจอกได้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยเหลือตัวที่เดินออกมาข้างนอกแล้วนะ กลายเป็นตัวตลกกันหมดแล้วนะ เอ่อ คะแนนนะครับผม ความแม่นเนี่ย เต็มสิบผมให้เป็น เจ็ดแล้วกัน แล้วก็ความแรงผมให้เป็น แปดจุดห้า เลยแล้วกันสำหรับตัวป่วนครับ โอเค มาดูที่ตัวต่อไปนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ใครได้ยินก็คงจะสยองกันหมดแล้วนะ ได้ยินชื่อเนี่ย ขาประจำขวัญใจชาวเกลือตัวเจ็ดดาวตู้กาชานะครับผม
อลิสขาล็อกนะครับผม
นี่ skill แรก skill ที่เป็นรูปหัวใจก็คือ skill เสกของมันนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ติด โหตายแล้วมัน น่าจะดูยากแน่เลยผมว่า อ่า นี่นะครับที่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นรูปไพ่หัวใจนะฮะ ก็คือเป็น skill เสกของมัน สำหรับตัวอลิสขาล็อกนะฮะ ผมขอเรียกเป็นแบบนี้แล้วกัน ติดหูติดใจเหลือเกิน สำหรับตัวนี้เนี่ย การเสกของมันก็คือจะได้แค่แนวหน้าแล้วก็เสกได้แค่ทีละตัวเท่านั้น ส่วนตัวผมว่า skill พิษ อ่า damage พิษของมันออกบ่อยมากกว่า แล้วก็ติดแม่นมากกว่านะครับ ส่วนความแรงนะครับ ไม่ต้องพูดถึง ขอให้เสียงนี้แทนแล้วกัน ความแม่นยำนะครับ ผมให้สามนะครับ ส่วนความแรง skill เนี่ยผมให้เป็น อ่า หนึ่งจุดห้านะครับ โอเคครับผมขออนุญาตตัดไปตัวต่อไปเลยแล้วกันนะครับผม อ่า ตัวต่อไปนะครับ มีชื่อว่าโคนี่ หนูน้อยหมวกแดงนะครับผม โอเค เรียกตัวแทงมาก่อน แล้วก็ปึ๊บ นี่ skill แรกนะฮะ ออก stun เฮ้ย จะบอกว่าไม่ใช่ skill ของมันนะครับ โอ้โห ผมดับฝันมากเลย skill เอ่อ สายฟ้าเนี่ยมันเป็นของนาฬิกานะครับ ส่วนของโคนี่เนี่ยจะเป็นสายฟ้าอ้วนๆกว่านี้นะ โอ้โห แล้วเพื่อนส่งแซลลี่นี่มาโคตรหยาบเลยโอ้ เปลี่ยนสภาพศัตรูอีก เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะว่าสายฟ้ามันจะเป็นคนละแบบ อ่า สายฟ้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ้วนๆสั้นๆนะ นี่ก็เป็นรูปเปรียบเทียบนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นของแซลลี่หนูน้อยหมวกแดงนะ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็เป็นของแซลลี่นาฬิกาเหมือนเมื่อกี้นะครับ อ่า เรามาดู skill เสกของมันเลยนะครับ skill เสกมันจะเป็นชมพูชมพูฝุ่นๆนะฮะ นี่ก็จะเป็นเห็ดนะ เห็ดสีแดงๆ จากที่ผมดูแล้วเนี่ย skill ของมันเสกได้แค่ อ่า ตัวหน้าเท่านั้น แล้วก็แต่ว่านะความพิเศษของมันเนี่ยก็คือ เสกได้เป็นวงกว้างแต่ว่าจุดสั้นๆเท่านั้น ไม่ได้เสกทีละตัวเหมือนอลิสขาล็อกนะครับ แต่ความพิเศษใส่ไข่ของมันอีกอย่างนะฮะ ที่แบบพิเศษมากๆคือ stun แม่นมาก เป็นตัวที่ stun แม่นแต่ว่าก็ stun ในวงที่สั้นๆนะฮะ ดูไอตัวเทาๆนะวิ่งมาก็โดน stun ถึง stun สั้นแต่ว่าก็ stun รัวนะฮะ ตัวมันออกได้ออก skill แค่ stun ซะส่วนใหญ่นะที่ผมเห็น skill เสกจะออกน้อยกว่ามาก นี่ ดูพอหอมปากหอมคอนะครับ ในส่วนของคะแนนเนี่ย ความแม่นยำเนี่ย อ่า ผม skill สองก่อนนะครับ skill สองการเสกของมัน ความแม่นยำผมให้เป็นเต็มสิบให้สัก สี่จุดห้า นะครับ ส่วน skill stun ของมันเนี่ยเต็มสิบผมให้เป็นห้าเลยแล้วกัน
แต่ความน่ารักผมให้เต็มสิบ
โอเคครับไปที่ตีอ่าตัวต่อไปเลยนะครับผม ตัวต่อมานะครับ สุดท้ายแต่ก็สุดท้ายจริงๆ เป็นตัวที่เป็นขวัญใจสำหรับสายฟาร์มผู้เล่นเก่านะครับ ในด่าน stage พิเศษกะโหลกหินนะ ฟาร์มเรื่อยๆจนได้ max เทพีโคนี่สร้างสรรค์นะฮะ นี่เป็นตัวที่ยืนไกลมากนะครับ ผมใส่ปืน ยิ่งใส่ปืนไอ้ Sniper Planet ไปก็ยิ่งไกลนะฮะ นี่เสกมันจะเสกเป็นสายไหมนะครับ ระยะเวลาก็ ยี่สิบสี่ วิตามนั้นเลย อ่า การเสกของมันเนี่ย มันจะเสกแค่ตัวข้างหน้าแล้วก็เสกได้แค่ทีละตัวเท่านั้นนะครับ แต่ความพิเศษใส่ไข่และเพิ่มข้าวของมันก็คือ stun แม่น แม่นกว่าไอ้ไอโคนี่หมูหนูหนูน้อยหมวกแดงอีกนะครับ ว่าดูดิ นี่ระยะ stun มันก็ไกลกว่าแล้วก็ skill มันถี่กว่าด้วยนะครับ ตัวนี้ก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่ายืนไกลซอยถี่แม่นนิดนึงสำหรับตัวนี้นะครับ skill เสก skill สองของมันเนี่ยผมให้คะแนนเต็มสิบผมให้เป็น ถ้าเสกนะผมให้เป็นอ่า สี่จุดแปด แล้วกันแม่นแม่นอยู่นิดนึง ส่วน skill ไอ้ stun ดอกไม้นะครับ เต็มสิบผมให้เลยเจ็ดเต็มละโอเค มาในส่วนสุดท้าย พี วี พี นะครับ ไหนๆผมก็รีวิวกันทั้งสี่ตัวละ จะเอาใช้แค่ตัวเดียวจะเป็นไรไป ไม่ครับผมจะใช้ทั้งสี่ตัวลง rank เลย อ่า เจอทีมนี้พอดีนะ ไม่มีเอเลนด้วย ยืนง่ายๆ จัดไปแพ้ไปนะครับตาแรก มาต่อด้วยทีมต่อไปนะครับกับ อ่า ทีมนี้มีตัวบิน หาทีมที่ไม่มีตัวบินแล้วก็ไม่มีเอเลนนะ ผมไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า โอเคมีเอเลนผมขอกดข้ามแล้วกันทีมนี้ ไม่น่าจะไหวแต่ เออ ไม่ไหว อ่า ทีมนี้นะ ผมว่าเราอาจจะชนะได้ อาจจะนะ เพราะว่าไม่มีเอเลนแล้วก็ตัวค่อนข้างที่จะจะค่อนข้างที่จะเก่านะ นอกจากไอ้ไอ้ท่านอายกับไอ้บาวมายากล เดี๋ยวลองดูนะว่าระหว่างเหลี่ยมตัวกับเหลี่ยมเชิงการรบของเราจะสามารถชนะไปได้หรือไม่ โอเค ตอนนี้ผมเลือกผู้พิทักษ์ออกมาช่วยแล้วกัน เพราะว่ารันทดมากทีมเรา โอเค เขาสร้างกลุ่มม็อบเรียบร้อยแล้ว ของเราก็เหมือนจะได้แต่ก็ไม่ได้ ยังไงตอนนี้เราโดน อ่า เฮ้ย นี่ยังมีให้เห็นนะไอ้ไพ่ทหาร โอเค ตานี้ไอ้ไอ้ขาล็อกได้ทำหน้าที่ของมันเต็มที่แล้วนะ อันนี้ผมยังไม่เห็นผลงานของไอ้บาวตัวตลกเลยนะ เพราะว่าตัวมันเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปก็คือ เอ้ยบอกยังวะ ตัวมันเนี่ยระยะมันสั้น แล้วก็บางเฉียบ โอเค เราโดนบุกประชิดบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังจะแตกพ่ายแต่ผมจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆแน่นอน โอเคนะครับ ผมแพ้เป็นที่เรียบร้อยสองทีมติด แต่ว่าในเมื่อเราเนี่ยแพ้แล้ว แพ้แล้วเรายังไงฮะ เราก็ต้องผ่านนะครับ โอเค เราหาเพื่อนทืบเล่นดีกว่า โอเค ผมมีเพื่อนที่เตรียมเอาไว้ นี่น้องเด็กชายนทนะครับ นายนทนี่เป็นเพื่อนของผมเอง ต้องการทืบเล่น เดี๋ยวผมเอาตัวป่วนมาอย่างเดียวนะ นี่ก็เป็นเพื่อนที่เล่นกับผมมาก็ประมาณนานมาก สองวันครึ่ง โอเคนะครับ เอาเดี๋ยวหายไปไหนแล้วเมื่อกี้ เอาหาย อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนกลับแป๊บนึงนะครับ อ๋อ นี่นี่ นายนท ทีมก็ตามเดิมเลยนะ แต่ว่าผมก็จะเอาแค่ตัวป่วนไปเพื่อดูว่ามันเนี่ยยังมีฤทธิ์เดชอยู่หรือเปล่า ผมใส่แค่ตัวแท้งไปก็พอตอนนี้ นี่แล้วก็ยังไง โอเค โอ้ แชมเปญเก็บหมด โอเค ยังมีไอ้ขาล็อกที่สามารถยืนได้ และน้องเทพีเสรีภาพที่ยังสตันและเสกได้อยู่ โอเคนะ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ อ่า โคนี่หมวกแดงก็ได้เฉย โอเค ตาย เอ้ย ยัง ยังอยู่นะ โดนสตันไม่รู้ตัวอะไร แต่ว่าไอ้บาวตัวตลกนะครับ ยืนไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว สงสัยจระเข้เขาโหด โอเค ตอนนี้ยืนได้แล้ว โอเค นี่ อ่า บาวตลกได้เฉิดฉายแล้วครับหนึ่ง ตอนนี้คงจะเหลือแค่ อ่า โคนี่หมวกแดงนะครับ ที่ยังไม่ได้ออกมาเฉิดฉายเสกเห็ดให้ผมดูเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังมองหาเห็ด อ่า โอเค เจอแล้วหนึ่งยอม ตอนนี้มีเห็ดแล้วหนึ่งตัวดอก อ่า แล้วก็สายไหมหนึ่ง แล้วก็ตัวตลกหนึ่ง ครบหลักสูตรแล้วนะครับ อ้อ เหลือของอลิส ผมยังไม่เห็นไพ่เลยนะ ตอนนี้กำลังหาไพ่อยู่ ไม่แน่ใจว่ามันเสกติดไปแล้วหรือยัง แต่ผมก็ยังไม่เห็น เห็นแค่ skill damage พิษนะ ผมไม่พัดกลับนะ ผมจะรอสวนเลยแล้วกัน จะได้ดูเต็มๆ โอเค ตัวตลกทำงานเรียบร้อย ยังไม่เห็นทหารของอาริสเลย แต่ว่า ตัวอาริสมันก็ยังถึกกว่า หลายตัวนะ ถึกกว่าบาวตัวตลกแล้วก็ผู้ไอหนูน้อยหมวกแดงอีกนะครับ โห ตอนนี้ ดูก็รู้นะ ตัวไหน top form
ไม่ใช่บาวตัวตลก
แต่เป็นโคนี่เทพีสร้างสรรค์ของเรานะครับผม ยืนไกลซอยถี่ stun แม่นและยังไม่โดนตีนแล้วก็ยังเสกได้ถือว่าค่อนข้างที่จะแม่นนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบการรีวิวสายเกลือสำหรับตัวเสกเปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูนะครับ ผลคะแนนวันนี้ก็คือ
กากากาแกล้ง